มาทำอะไรคะ ไป
อ้าวยิงมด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 
ยิงมดยิงมด อืม
ยิงมดยิงมดยิงมด
เอาแบบมาทำอะไร
เอาน้ำหมด
น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวพ่อไปหาให้ไหม
ดูนี่
น้ำหมดแล้ว เหลือไหม
เขย่าเขย่าดู
เขาหมดแล้วลูก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวไปไปไปขโมยน้ำยาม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 า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มาขโมยน้ำยาแล้วลูกที่วันด้วย
เขย่าเขย่าดูเขย่าดู
หมดแล้วลูก มาขโมยน้ำยาเรา ไปเลยหนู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 ตามนำตามไป ไปเดินออกหน้าเลยขโมยน้ำยา มาตรงนี้ตรงนี้ หนูมาทำอะไรเกี่ยวข้าวเหรอ
ไปขโมยน้ำจ้า
ไปขโมยน้ำยา ไปไปไป ขโมยน้ำยา ไหนน้ำอยู่ไหน น้ำคนนี้เหรอ โอเคจับไว้ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวเราขโมยน้ำยากัน
ปะตุ้ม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 ้
อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ขโมยน้ำยาเสร็จแล ว
ปะตุ้ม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 
ตึมตึมเดินไปข้างหน้าไหมลูกหนุนเดินไปตรงไปเลย อ่า
ไม่ต้องลงทางนี้เหรอ
ใช่เดินไปโน่นไปดูที่ไปดูสระมีน้ำไหม
ปะตุ้ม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 
อ่า ชอบไหมมาเที่ยวทุ่งนาชอบไหม
ปะตุ้มปะตุ้มปะตุ้ม
สนุกไหมลูก
ปะตุ้มปะตุ้มปะตุ้ม
โอ้ สระน้ำไม่มีแล้วน้ำหมดแล้ว
ขอดูหน่อย
มาดูดิไม่มีน้ำเลย
มีน้ำแล้วเนี่ย
เออมีนิดเดียวเอง
มันไม่ได้มีนิดเดียว
เออระวังตกนะคะ อ่าเดินลงไป เดินลงไปเลย บู๊
มันแดดอ่ะ
เขาร่มดีเดินไปไปร่ม ไปเดิน อาจูอาจูอาจู
มา ตื้อมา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 ตื้อ
มาสีข้าวมาเกี่ยวข้าวไหมคุณครับรถหนวดเขารถเกี่ยวเขาญี่ปุ่นครับ เอาเข้าร่มตรงนี้ ระวังมดนะ
มีมด
มาเดินมาหาพ่อเนี่ย ตรงนี้ไม่มีมด ตื้อตื้อตื้อ
เออ
มือหอย บอกเพื่อนๆดิหนูมาไหนครับวันนี้ หนูมาทำอะไรคะ
หนูเหยียบน้อง
หนูเหยียบน้องน้องตายแล้วลูก อืม
ได้เหยียบน้องใช่ไหม
ใช่เหยียบได้ค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆก่อน อ่ะ
สวัสดีแต่เดี๋ยวขอเหยียบน้องหวยทาด
มาเหยียบน้องหอยก่อน วันนี้เรามาทำอะไรนะ มาช่วยปู่ทำอะไรนะ ช่วยปู่ทำไม
เอาหมดแต่มา
มาเดินนี่นี่มาหาพ่อนี่ตรงนี้นี่
เอาหมด
เอาหมดอีกแล้วเอาเดี๋ยว หมดเอามาตรงนี้ไม่มีหมด บรรยากาศน้ำตรงน้ำหน้าครับ อ่า
จะวัดเสร็จแน
อืมจะหมดเสร็จแน่
่ ปัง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 ยี่จะหมดกี่เจ้า
อืม
ปังปังปังจะหมดกินจะหมดกิน
ปัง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  ยิงยิง อ่าใครจะ
หนึ่งสองสาม
อย่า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  โว้
ยยยยยยยเอ้าหมดเกิน
ลงเลยแล้วไม่เป็นไรอยู่ในร่มอยู่
ยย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 ยจะหมดจะหมด
อืม แล้วพรุ่งนี้เราก็ไปเล่นเอาปืนไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหม อืม เอาปืน
ปัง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 
โอเค
ปัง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 
อ่าบอกฝากเพื่อนๆหน่อยเล่นสงกรานต์ด้วยกันหน่อย
เทศกาลไม่ไหมกันปัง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 
อ่า ฝากติดตามอะไรนะ
น้องปีปี
Tharika Story
น้องปีปี
อ่ากดฝากกดอะไรนะ
กดสกาย
กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ
ตาม
อ่าบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเพื่อนๆกัน อ่า ค่ะอ่าบ๊ายบายเร็วหันหน้ามาบ๊ายบาย
บายบายจ้าเดี๋ยวหนูจะยิงมดก่อนดีบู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 
อู้ครับสวัสดีครับ
ยิงพ่อเอ๊ะ
<laughs>